มาแล้วแหละ
มาแล้วด้วยอย่าเพิ่งกลับนะ ไปดูแฟนนะ
เพราะว่า พี่แอน เหมือนแบบว่านักข่าว
หมด skill แล้ว
อะไรนะ
ไม่ทันแล้ว
ไปแล้ว
คนละสายกัน
อุ้ย10:30 คนเจอเลย
ตายแล้ว ใกล้ไหน ใกล้บ้านเนสเหรอ
ใช่
ใช่
จริงเหรอ
นี่ออกไปก็นี่ก็ถึงแล้วพระรามเก้าแล้ว
อ๋อที่เขาไปส่งหน้าพระรามเก้าแล้วก็เดี๋ยวต่อแท็กซี่
โธ่ ไปเซ็นทรัลมันไกลอ่ะต่อข้างหน้าถึงกว่าง่ายกว่า
อันนี้ถึงกว่า
ไปนะคิดถึง ฮัลโหลแม่
เจอกันที่นู่น
แม่เดี๋ยวนั่งแท็กซี่กลับ อ๋อ
ทำอะไรไม่ได้
พี่จะเลิก
ไอ้ต้องไปเสี่ยงเซียมซีด้วยนะ
โอเคโอเค
แม่นมากที่วัดหลวงพ่อ
จ้าเน็ตเปลี่ยนแล้วค่ะไปลงบริษัทค่ะเดี๋ยวป้ามารับ
โอเค
ไปลงบริษัท
วิ่ง
นะ ไปถึง
ไม่
เน็ตลงกลางทางเจอหน้ากัน
ไม่สักพักเน้นนั่งอยู่หลังรถ
พรุ่งนี้เจอหน้ากันเน็ต
เอามาเล่าแล้วเหรอ
บาร่ากลับไหน
ได้เป็นไงอะครับ แล้วเป็นไงลูกสนุก
เป็นการสัญญา
กลับไปออฟฟิศรถมันติดนะ จริงๆเอิร์ธกลับไปแค่ขึ้นแท็กซี่กลับก็ได้ง่ายเลย
ไป วิ่งไหมพี่